ท่ามกลางหมู่บ้านนั้นเงียบสงบในยามเช้า พรานจุ้ยออกมานั่งรับอากาศเย็นในต้นฤดูหนาว ที่มีแสงแดดลอดผ่านหมอกจางๆ สักพักก็ได้ยินเสียงพรานป้อมเพื่อนเกลอ เดินผิวปากมาแต่ไกล ไอ้ป้อม กาแฟมีนั่น ถ้วยข้าก็เตรียมไว้ให้แล้ว เอ็งชงกินได้เลย แต่ด้วยความซนของพรานป้อม ก็ได้เหลือบไปเห็นปืนที่วางอยู่ใกล้ๆพรานจุ้ย จึงถือวิสาสะหยิบมาเล่น แต่ทันใดนั้น กระสุนปืนก็เกิดลั่นขึ้นมา ประกอบกับมีชาวบ้านผู้เคราะห์ร้ายเดินผ่านมาพอดี ไอ้สัตว์ กูตายตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะมึง กะกะกูขอโทษ ปืนมันลั่น สิ้นเสียงปืนได้ไม่นาน ผู้ใหญ่บ้านก็วิ่งกุลีกุจอมาทางพรานจุ้ย พรานป้อมรีบชี้มือไปที่พรานจุ้ยในทันที ผู้ใหญ่ ฉันไม่ได้ทำนะ อ้าว เชี่ยแล้วนะมึง อะไรของมึงวะไอ้ป้อม ข้าจะมาหาพวกเองสองคน ให้เข้าไปช่วยกันตามหาพระธุดงค์ที่หายเข้าไปในป่า ทำไมต้องเป็นพวกฉันด้วยล่ะผู้ใหญ่ ไอ้ขามกับไอ้เลืองบ้านก็อยู่ติดกับผู้ใหญ่ ทั้งสองคนนั้นน่ะ มันก็ชำนาญป่าอยู่นะ ข้าให้มันสองคนไปแล้ว แต่ก็ไม่เห็นมีใครกลับมา ก็เหลือแต่พวกเองนี่แหละ แล้วป่าที่ว่ามันคือป่าอะไรล่ะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านมีสีหน้าวิตกกังวลขึ้นอย่างชัดเจน พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือว่า ป่าภูเขาควาย เมื่อทั้งสองได้ยินชื่อป่านี้ก็ได้แต่มองหน้ากัน เพราะต่างก็รู้ดีว่า มันเป็นที่อยู่ของผียอดหวาย ผีที่ถือว่าเป็นราชาแห่งป่า มันเป็นราชาของผีโป่ง ที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในป่าภูเขาควายนี้ เฮ้ย ป่านี้พระธุดงค์นั่น คงไม่รอดแล้วล่ะผู้ใหญ่ เสียเวลาไปตามเปล่าๆ นั่นน่ะสิผู้ใหญ่ ข้าก็เห็นด้วยกับไอ้จุ้ยมันนะ เฮ้ย ข้าก็ว่าแบบนั้นเหมือนกัน ญาติโยมเขาอุตส่าห์รวบรวมเงินมาหนึ่งแสน ถ้าใครนำพระธุดงค์ออกมาได้ ก็จะได้เงินนี้ไปเป็นค่าตอบแทน เมื่อพรานจุ้ยได้ยินก็ถึงกับหูผึ่งขึ้นมาทันที จึงเอ่ยปากบอกกับเพื่อนเกลอไปว่า ปะไอ้ป้อม รีบไปเก็บข้าวของแล้วออกตามหาพระธุดงค์ท่านกัน พรานป้อมหันมามองหน้าเพื่อนรักแบบไม่เชื่อหูตัวเอง เออน่าช่วงนี้ข้าร้อนเงิน พรานทั้งสองคนได้เดินทางมายังป่าภูเขาควาย อันถือเป็นป่าอาถรรพ์แห่งหนึ่งก็ว่าได้ ที่มักจะมีบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาทิเช่นเหล็กไหลไพลดำ พร้อมกับถ้ำคูหาต่างๆ ที่พระธุดงค์ มักจะเลือกเป็นสถานที่ปลีกวิเวก และแน่นอนบรรดาผีป่าต่างๆ ก็อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ด้วยเช่นกัน ในขณะที่พรานจุ้ยกำลังเดินเข้าป่านั้น พรานป้อมก็ได้ดึงมือเอาไว้พร้อมกับบอกว่า เดี๋ยวก่อนไอ้จุ้ย ข้าขอทำพิธีเปิดป่าก่อน ว่าแล้วพรานป้อมก็เด็ดใบไม้ขึ้นมาหนึ่งใบ พร้อมกับหงายใบไม้ที่คว่ำขึ้นมา ก่อนที่จะท่องคาถาว่า เปิดโกฏเปิดทวาร เปิดบานประตู เปิดรูทวาร เมื่อว่าคาถาจบ ก็มีลมพัดโหมแรงไปทางป่าแห่งนั้น อันถือว่าคาถาสำลิดผลแล้ว พรานทั้งสองจึงเดินเข้าไปในป่าอย่างทรนง เดี๋ยวเอ็งสร้างห้างตรงนี้นะไอ้ป้อม ข้าจะออกไปหาอาหารรอบๆนี้เสียหน่อย ในป่าบริเวณนั้น ก็จะได้ยินเสียงของบางข้างชะนี พรานจุ้ยจึงตัดสินใจที่จะล่าบางมาทำเป็นอาหารในเย็นวันนี้ ทันใดนั้นเอง พรานจุ้ยก็ได้ยินเสียงต้นไม้ใหญ่โค่นล้มดังมาเป็นทาง พร้อมกับปรากฏร่างกายอันใหญ่โตของผีโป่งข้างขึ้นตรงหน้า กลิ่นตัวอันเหม็นเขียวของมันลอยมากระทบกับจมูกของพรานจุ้ยจนแทบจะอาเจียนออกมา แต่จากประสบการณ์ในการเดินป่ามาอย่างโชคโชน พรานจุ้ยจึงได้ล้วงกระสุนที่เตรียมเอาไว้เป็นพิเศษขึ้นมาบรรจุลงในลำกล้อง กระสุนนี้ดินปืนด้านในได้ถูกแกะออกครึ่งหนึ่งและใส่มวลสารศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกครึ่งหนึ่งแม้อานุภาพในการทำลายจะลดลง แต่มันได้ผลยิ่งกับพวกผีป่าทั้งหลายแล้วพรานจุ้ยก็ได้ยิงกระสุนศักดิ์สิทธิ์นั้นไปทางผียอดหวายในทันที กระสุนพุ่งตรงไปยังเป้าหมายเข้าที่กลางแสกหน้าของผียอดหวาย ทำให้มันนั้นกระเด็นล้มหงายหลังลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น สักพักพรานป้อมที่ได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งตามมาสมทบพรานจุ้ยจึงหันไปทางพรานป้อมเพื่อที่จะบอกว่าตนจัดการกับผียอดหวายได้แล้ว แต่สีหน้าของเพื่อนรักก็ได้บ่งบอกถึงความตกใจสุดขีดพรานจุ้ยจึงได้รีบหันกลับไปโดยเร็วทันใดนั่นเองพรานจุ้ยก็ได้พบกับแรงตบอันมหาศาลของผียอดหวายกระแทกเข้าที่ด้านหน้า ก่อนที่จะกระเด็นไปชนกับต้นไม้ด้านข้าง ผียอดหวายเมินพรานจุ้ยแต่กลับเดินย่างสามขุมมาทางพรานป้อมแทนพรานป้อมเหลือบหันไปดูพรานจุ้ยที่นอนอยู่ด้านข้างซึ่งยังคงหายใจอยู่ทำให้มันเบาใจลงได้ระดับหนึ่ง จากนั้นพรานป้อมก็ดึงดาบยาวออกมา ทำให้แรงกดดันของผียอดหวายเบาบางลงเพราะรัศมีกดข่มของดาบที่ไม่ใช่ดาบธรรมดา แล้วก็จับดาบสองมือวิ่งเข้าไปฟันผียอดหวายอย่างกล้าหาญ ซึ่งก็เพียงสร้างบาดแผลได้เล็กน้อยเท่านั้น ถ้าจะไม่ดีละ หนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า พุทธังบังข้างซ้ายธัมมังบังข้างขวา สังฆังบังกายา อะระหังบังเกสา อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ แล้วร่างของพรานป้อมและพรานจุ้ยก็กลืนหายเข้าไปในสภาพแวดล้อมรอบๆ ทำให้ผียอดหวายที่จู่ๆเห็นเหยื่อของตนนั้นหายไปต่อหน้าต่อตาก็โมโหโกธาฟาดงวงฟาดงาระบายความโกรธจนมันพอใจ ก่อนที่จะเดินลับ หายเข้าไปในป่าเช่นเดิม เมื่อผียอดหวายเดินจากไปแล้วพรานป่าทั้งสองจึงพากันออกมาจากที่ซ่อน ไปพักแรมบนห้างที่ได้สร้างเอาไว้พร้อมกับปรึกษาหารือกันว่าจะเอาอย่างไรต่อไป เกือบไปแล้วไหมละมึง นี่ขนาดกระสุนศักดิ์สิทธิ์ยังทำอะไรมันไม่ได้ ไม่แปลกใจเลย ที่เขาว่ามันคือราชาแห่งผีป่า ข้าว่าเรากลับกันเถอะวะ เอาชีวิตมาทิ้งในนี้มันไม่คุ้มนะเว้ยไอ้จุ้ย พรานจุ้ยนิ่งเงียบทบทวนคำเตือนของเพื่อน แล้วพิจารณาว่าตนเองก็หมดหนทางที่จะปราบมันแล้ว จึงได้ตอบกลับพรานป้อมไปว่า เออ กลับก็กลับวะ แล้วทั้งสองก็นอนหลับอยู่บนห้างเพื่อรอเวลารุ่งสางของวันถัดไป ในเช้าวันถัดมา พรานทั้งสองก็ได้ลงมาจากห้างเพื่อเตรียมเดินทางกลับ แต่พอเดินทางมาได้สักระยะหนึ่ง จู่ๆป่าก็เปลี่ยนไป จากที่เคยโปร่งโล่ง กลับถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้หนาทึบ พรานป้อมจึงรู้ได้ทันทีเลยว่าพวกตนได้โดนอาถรรพ์ของป่าเข้าให้แล้ว ต้องเป็นเถาวัลย์ต้นเมื่อกี้แน่ๆเลย ข้าประมาทไปหน่อย เลยเดินข้ามมันมาเฉยๆ เถาวัลย์อะไรของเอ็งวะไอ้ป้อม มันคือเครือเขาหลง ที่ผู้คนมักจะหลงป่ากันก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้นี่แหละ หากใครเดินผ่านมันก็จะหลงวนเวียนไม่รู้จบ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจัดการเอง พรานป้อมลงนั่งขัดสมาธิ พร้อมกับท่องคาถางึมงำอยู่ในลำคอ แล้วก็ใช้มีดดาบของตนนั้นฟันต้นไม้ด้านหน้า แล้วพากันเดินแหวกทางไปเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับทางออก แต่ทางออกที่ว่านี้ ด้านหน้ากลับกลายเป็นโถงถ้ำแห่งหนึ่ง ภายในถ้ำก็ได้พบกับพระรูปหนึ่งนั่งอยู่ เมื่อพระท่านเห็นนายพรานทั้งสองเดินมา ท่านก็กล่าวพร้อมกับใบหน้าเปื้อนยิ้มว่า มากันจนได้นะโยม ขนาดอาตมาหนีเข้าไปในป่าลึก ก็ยังไม่วายโดนตาม สงสัยจะยังไม่หมดกรรม พรานจุ้ยและพรานป้อมรีบนั่งคุกเข่าลงกราบพระธุดงค์ ซึ่งพระธุดงค์องค์นี้ก็คือองค์ที่ผู้ใหญ่ให้มาพาออกจากป่านั่นเอง แล้วท่านก็เดินหายเข้าไปในถ้ำก่อนที่จะกลับมาพร้อมกับหีบใบหนึ่ง ซึ่งในนั้นบรรจุแก้วแหวนเงินทองไว้มากมาย หลังจากถ่ายเททุกอย่างลงในย่าม พระธุดงค์ท่านก็พูดว่า อาตมาขอตามโยมออกไปด้วยคนนะ จะเอาของพวกนี้ไปสร้างวัดสร้างวา เสร็จแล้วอาตมาก็จะขอปลีกวิเวกอีกครั้ง